และก็สำหรับชั้นม.3 นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access 3 นำมาสอนให้นะครับกันต่อนะครับผมหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับของชั้นป.5 ในส่วนที่เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หน้าตาหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับมาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นั่นก็คือขึ้น Unit 10 นะครับ ขึ้นหน่วยการเรียนที่ 10 แล้ว และชื่อหัวเรื่องว่า What shall we do today วันนี้พวกเราจะทำอะไรกันนะครับ ชื่อเรื่อง ทักษะแรกนะครับคือทักษะการอ่านนะครับ ให้นักเรียน match ให้นักเรียนจับคู่นะครับ the correct answer นะครับคำตอบที่ถูกต้อง to each question นะครับ กับคำถามในแต่ละคำถาม each แปลว่าแต่ละ ให้ read and write ให้นักเรียนอ่านนะครับ แล้วก็เขียน the letters letters ในที่นี้ก็คือตัวหนังสือนะครับ ให้เขียนตัวหนังสือลงไปนะครับ เป็นคำตอบในแต่ละภาพ ภาพแรกถ้านักเรียนสังเกตนะครับ นี่คือ ประโยคที่ หนังสือเขาเขียนมาให้แล้ว นะครับ ตัวสีดำนะครับนะแล้วก็คุณครูก็จะแปลให้ พอแปลให้เสร็จนะครับ คุณครูก็จะไปเอาคำตอบนะครับ หรือคำถามนะครับนะคำถามก็ได้คำตอบก็ได้ที่มันแมทช์กันนะครับนะกับ ประโยคที่หนังสือเขาเขียนมาให้ นั่นก็คือคำตอบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แปลให้เดี๋ยวคุณครูแปลให้กันสดๆเลยนะครับ คำตอบนี้ไปเอาจากไหนครับ ก็ไม่เอาจากข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ A B C D E F G H นะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับนะ ในหน้า 66 นี้นะครับนะเขาจะให้คำถามข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 นะครับ ส่วนข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 นั้นจะอยู่ในหน้าที่ 67 นะครับ ดังนั้นมันจะต่อเนื่องกัน คุณครูก็จะเฉลยไปตามหน้านั้นๆเลยนะครับ ประโยคแรกนะครับนะตามภาพนี้ ตัวการ์ตูนนะครับที่ชื่อว่าออกแอกนะครับและก็เอกนะครับนะสามคนนี้สามตัวการ์ตูนนี้นะครับนะพูดขึ้นมาว่า Where shall I put the food พวกเราจะนำอาหารไปวางไว้ตรงไหนดี ถ้าดูตามภาพนะครับก็คือไปใส่ไว้ในกระโปรงหลังของรถยนต์นะครับ รถเก๋ง ก็เลยไปตรงกับ ข้อความในข้อ E นะครับนี่นะครับข้อ E คุณครูก็เลยลอกข้อความนี้นะครับ มาให้นักเรียนเห็นนะครับ ในภาพเลยก็คือ in the back of the car ให้วางไว้หลังรถยนต์คำว่าหลังรถยนต์ก็คือในกระโปรง รถด้านหลังนั่นเองนะครับนะ We are leaving in a minute เราจะเดินทางกันแล้วนะครับ ภายใน 2-3 นาที ภายใน 1 นาทีข้างหน้านี้นะครับนะเราจะออกเดินทางกันแล้ว นี่คือแปลสดๆนะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่ในการแปลแล้วนะครับนะ โอเคนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนนะครับตัว e ลงไปตรงนี้ได้นะครับนะ เขียนตัว e ลงไปตรงนี้เลย เพราะเขาให้เขียนพยัญชนะลงไปด้วยนะครับ มาดูข้อที่2กันครับ ข้อที่2ตัวหนังสือนะครับนะในหนังสือเขาเขียนไว้แปลว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูแปลให้เดี๋ยวใส่กรอบให้นิดหนึ่ง เขาเขียนว่า and where will the animal sit และสัตว์นะครับหลายๆตัวนั่งตรงไหนคำว่าสัตว์หลายๆตัวนั่งตรงไหนก็คือสัตว์ที่จะนำไปนะครับ มีออกแอกนะครับนะเอกแล้วก็มีหมีด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะตรงกับข้อ 4 นะครับ คุณครูไม่เลื่อนลงไปให้ดูไปดูแล้วนะครับ ข้างล่างของข้อ 4 ยกมาเขียนตรงนี้แล้วนะครับนะ ข้อ 4 เลยเขียนว่า how about putting them on top of the car นะครับอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งแปลว่านะครับ putting them นะครับก็คือนำสัตว์เหล่านั้นนะครับไปให้นั่งนะครับ on top of the car ก็คือบนหลังคารถนั่นเองนี่นะครับตามภาพ how about เป็นคำพูดที่ถามว่าดีไหมนะครับนะถ้าแปลเป็นไทยก็นี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับ ก็คือให้นั่งบนหลังคารถดีไหมนะครับคำว่า how about putting them on top of the car นะครับ แปลว่าให้นั่งบนหลังคารถยนต์ดีไหมนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ก็จะตรงกับพยัญชนะ 4 ก็นักเรียนนำพยัญชนะ 4 มาเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ผ่านไปข้อที่ 5 เลยครับ ข้อที่ 5 นะครับ ตัวหนังสือที่เขียนอยู่ในภาพก็คือ but the forest is 20 kilometers from here ซึ่งแปลว่า แต่นะครับระยะทางที่จะไปยังป่าก็คงจะไปเที่ยวกันที่ป่าแห่งใดแห่งหนึ่งนะครับนะ ระยะทางนั้นมันไกลถึง 20 กิโลเมตรจากที่นี่ และประโยคที่จะแมทกันนะครับนะกับคำพูดนี้ก็คือข้อ D นะครับ ข้อ D พูดว่าอะไรครับพูดว่า I know ฉันทราบแล้วนะครับว่าป่าแห่งนั้นมันอยู่ไกลถึง 20 กิโลเมตร ดังนั้น we could walk and carry everything เราก็ไม่สามารถที่จะขับรถขึ้นไปได้นะครับ เพราะมันเป็นเนินสูงนะครับนะรถขึ้นไม่ถึงอาจจะชันมากๆ ดังนั้นเราควรที่จะเดินขึ้นไปนะครับ แล้วก็แบกหามนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะครับ ก็จะแมทกันกับภาพนี้ภาพที่ 5 นะครับ ก็ใส่พยัญชนะดีลงไปตรงนี้นะครับ นี่คือแถบสีเขียวนะครับ ที่คุณครูนำมาตอบให้ ไปภาพที่ 6 ครับ ภาพที่ 6 นะครับ ในหนังสือเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือคำแปล เขียนว่า we haven't got lots of money นะครับ แปลตรงๆก็แปลว่าเราไม่มีเงินมาก เมื่อเราไม่มีเงินมากนะครับ ก็จะคู่กับนี่เลยครับ ข้อ B ครับ ข้อ B ในประโยคเขียนไว้ว่า how about a taxi then เมื่อเราไม่มีเงินมากนะครับนะ เราไปรถแท็กซี่กันดีไหม อาจจะหมายถึงว่าไปรถเองใช้เสียตังค่าน้ำมันอะไรต่ออะไรเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยเสนอเงื่อนไขขึ้นมาว่า how about a taxi เราไปรถแท็กซี่กันดีไหมนะครับ ก็เอาพยัญชนะ B มาใส่ลงไปในช่องเลข 6 นี้เลยนะครับ ผ่านนะครับ แล้วที่เหลือนะครับไปตอบในหน้าที่ 67 นะครับนะ แต่ยังไม่จบนะครับ ยังมีท่อนล่าง นั่นก็คือ ask and answer นะครับ ให้นักเรียนถามและตอบ โดยคำถามนะครับ ข้อแรกก็ถามว่า where did Egg put the food Egg นะครับเอา egg นะครับโทษทีครับEgg นะครับ ตัวคนนี้ชื่อ Egg แต่ egg นั้น egg นะครับนะ แล้วก็ ogg นะครับ มี Egg มี egg มี og นะครับนะชื่อคล้ายๆกัน Egg นะครับ ได้นำอาหารไปไว้ที่ไหนนะครับคำตอบอยู่นี่แล้วนะครับนะ นั่นก็คือ where did Egg put the food นะครับ Egg นำอาหารไปวางไว้ที่ไหน คนนี้ก็เลยตอบให้นะครับว่า he put it in the back of the car เขาได้นำอาหารเหล่านั้นไปวางไว้หลังกระโปรงรถนะครับนะไปใส่ไว้ในกระโปรงรถด้านหลัง นี่คือคำตอบของข้อ 1 ดังนั้นข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 คุณครูนำมาตอบให้นะครับ ข้อ 2 นะครับ เลยถามว่า why couldn't the mechanic come อันนี้เป็นข้อมูลในหนังสือเลยนะครับนะ ไม่ใช่ข้อมูลที่คุณครูแต่งขึ้นเองนะครับทำไมช่างถึงไม่มาซ่อมรถ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูอธิบายคร่าวๆนะครับ คือพวกเขาจะไปเที่ยวกันที่ป่าแห่งหนึ่งนะครับ ระยะทางมันไกลถึง 20 กิโล เขาจะไปรถยนต์ส่วนตัวกันนะครับ และบังเอิญรถยนต์ส่วนตัวนั้นเสียนะครับนะ เขาก็เลยเสนอวิธีให้นะครับว่าเรียกช่างมาซ่อมดีไหม และช่างที่จะมาซ่อมนั้นเป็นผู้หญิงด้วยนะครับนะ คำตอบก็เลยนะครับ ช่างไม่ได้มาซ่อมเพราะว่า she was on holiday that day ในวันนั้นนะครับนะ ช่างนะครับเป็นผู้หญิงไป was on holiday ก็คือไปเที่ยวในช่วงวัน holiday หรือวันหยุด หรือวันพักร้อนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับนะครับว่าวัน holiday มาซ่อมให้ไม่ได้ ดังนั้นก็เลยมีทางเลือกว่าเราไปแท็กซี่กันดีไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นข้อที่ 3 เลยถามว่า why didn't X and Ox walk? แล้วทำไม X และ Ox นะครับนะไม่เดินไป เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ เพราะว่า because the forest was 20 kilometers away ป่าที่จะไปเที่ยวนั้นนะครับ อยู่ไกลไปถึง 20 กิโลเมตร ดังนั้นถ้าจะเดินมันไกลเหลือเกินนะครับ So it was too far to walk. มันไกลเกินที่จะเดินนะครับนะ มันไกลเกินไป แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะครับ What was X idea? ดังนั้น X นะครับนะ เสนอความคิดขึ้นมาอย่างไรดีนะครับ ถ้าเดินไปไม่ได้มันไกลเกิน X ก็เลยเสนอความคิดว่า X idea was to use the bear to pull the car นั่นก็คือออกความคิดเห็นให้หมีนะครับนะ ช่วยเข็นรถนะครับนะขึ้นไปบนภูเขานั้นนะครับนะ20 กิโล <laughs> เป็นความคิดที่ดีเหลือเกินนะครับนะหมีคงตายแน่ ๆ เลยนะครับนะเข็นรถ 20 กิโล โอเคนะครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่ 66 เดี๋ยวไปต่อนะครับในหน้า 67 นะครับนะในข้อที่เท่าไหร่ครับที่ยังไม่อยู่ในหน้านี้ก็คือข้อที่ 3 ข้อที่ 4 แล้วก็ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 นะครับ โอเคครับผมไปต่อนะครับ หน้า 67
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ